ค่ะท่านผู้ชมคะ น้ำมันมะพร้าวพระเอกของบ้านเรามานานกว่า 3,000 ปี แต่ 30 ปีที่แล้วมานั้นได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายค่ะ ในอันที่แท้จริงแล้วนี่น้ำมันมะพร้าวมีความมหัศจรรย์มากตั้งแต่ป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคเบาหวานป้องกันและรักษาโรคมะเร็งในระยะเริ่มแรกข้อสำคัญในน้ำมันมะพร้าวมีกรดลอริกสูงนะคะ กรดลอริกนี้มีอยู่ในน้ำนมมารดาซึ่งในน้ำมันมะพร้าวจะมีกรดลอริกสูงกว่าในน้ำนมมารดาเสียอีกค่ะและนั้นถ้าท่านใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นประจำแล้วเนี่ยสุขภาพที่สมบูรณ์จะนำไปสู่ความงามนำไปสู่การใช้ทดแทนยาในตู้ยาประจำบ้านและข้อสำคัญค่ะกะทิที่ถูกทอดทิ้งนะคะกะทินั่นแหละที่มาจากมะพร้าวและมีน้ำมันมะพร้าวในนั้นล่ะคะที่เราทอดทิ้งมานานนะคะต่อไปนี้มันจะต้องถูกนำมาลงกระทะเพื่อจะนำมาผัดแกงต้มให้รื่นรมสมอุรากันอีกต่อไปข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับท่านอาจารย์ดร.ณรงค์โฉมเฉลากันเลยค่ะขอเจริญธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ <laughs> นั่นก็คือสิ่งที่หมอฟรักอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้มายืนยันด้วยตนเองนะคะในฐานะผู้มีประสบการณ์มีความรู้สูงแต่ก่อนอื่นมีคนที่สนใจติดตามเนี่ยเขาอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยบอกความแตกต่างของมะพร้าวจากผลที่เปิดผ่าออกนะคะมะพร้าวแก่เปิดผ่าออกแล้วก็เอามารับประทานเลยนะคะนั่นหนึ่งประการที่สองชาวใต้มักจะเอาไปขูดกับเขาเรียกเหล็กขูดนะคะแล้วก็มาใช้น้ำคั้นเป็นกะทิกับประการที่สามที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อ2 วันก่อนเรานำมาสกัดเย็นก็คือเป็น Virgin Coconut Oil นะคะบริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวหีบเย็นบริสุทธิ์หรือที่อาจารย์เรียกว่าบีบเย็นบริสุทธิ์
ผมเรียกว่าพรหมจรรย์เลย
อ๋อมะพร้าวน้ำมันมะพร้าว
มันบริสุทธิ์กว่าน้ำมันบริสุทธิ์ครับดีกว่าบริสุทธิ์คือคำว่าบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะมันหมายถึงว่าไม่มีอะไรเจือปน แต่พรหมจรรย์หรือ virgin น่ะมันสูงกว่าเยอะเลยคือมันดีกว่าบริสุทธิ์เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่มีอะไรเจือปนนะฮะ มันไม่ถูกความร้อนไม่ถูกกับสารเคมีเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างยังดีเหมือนเดิม
ค่ะแล้วสามอย่างเนี่ยค่ะทั้งเนื้อมะพร้าวกะทิแล้วก็น้ำมันมะพร้าวพรหมจรรย์เนี่ยแตกต่างกันยังไง
ประการแรกนะฮะมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่วิเศษที่สุดที่มันสามารถจะสร้างน้ำได้3อย่างนี้ขอปูพื้นเบื้องต้นไปนิดนะฮะน้ำแรกที่เราเห็นบ่อยๆคือน้ำมะพร้าวที่เราดื่มโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวอ่อนมันมีรสชาติดีมีวิตามินมีฮอร์โมนช่วยไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรสารพัดเลยนะอันนั้นน้ำมะพร้าวแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ไปปาด จั่นเอา น้ำตาลสดนะน้ำตาลสดก็มาทำน้ำตาลตัวน้ำตาลสดก็เป็นน้ำที่จากต้นมะพร้าวเหมือนกัน นะฮะน้ำที่สามก็คือน้ำกะทิน้ำกะทิก็ได้จากการที่เอามะพร้าวแก่เนี่ยมาขูดแล้วมาคั้นจนกระทั่งเป็นน้ำใสๆอาจจะเป็นหัวกะทิมีเปอร์เซ็นต์ไขมัน 24% หรือเป็นหางกะทิมีประมาณ 17% นะน้ำที่สี่ก็คือน้ำมันมะพร้าวที่เราพูดถึงตลอดมาที่ผ่านมาเนี่ยฮะสามน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่เรียกว่าผมเรียกว่า เป็นน้ำที่ไม่มีพืชใดในโลกนี้สร้างได้เลยนะฮะโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวเนี่ยไม่มีพืชไหนที่มันสร้างน้ำออกมาเป็นน้ำบริสุทธิ์ สามารถที่จะใช้เป็นยาฉีดเข้าเป็นน้ำฉีดเข้าเส้นได้เลยนะ แล้วก็ใช้ประโยชน์มากมายในด้านทำให้เราสดชื่นเรามีกำลังวังชาแข็งแรงมีฮอร์โมนเพศมีอะไรสารพัดเลยนะสรุปว่าน้ำทั้งสี่เนี่ยผมเรียกว่าจตุวารินนะฮะเป็นน้ำที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับมนุษยชาติ จตุแปลว่าสี่วารินแปลว่าน้ำน้ำสี่อย่างเกิดมาจากกัลปพฤกษ์คือต้นมะพร้าวซึ่งเป็นพืชที่เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาได้จากต้นนี้นี่เป็นภาษาสันสกฤตเป็นรากฐานของคำที่เรามาใช้เป็นต้นไม้ต้นกัลปพฤกษ์ที่เรามาสอยในงานกาชาดงานอะไรนั่นนะฮะคำว่ากัลปพฤกษ์เนี่ยหมายถึงต้นไม้จากสวรรค์มีอยู่5ต้นแต่ต้นนี้เป็นต้นที่ใช้มากที่สุดเพราะว่าเราได้อะไรจากมันเยอะนะฮะเป็นภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่ามะพร้าว
ค่ะดีจังเลยค่ะ
เป็นความรู้นิด
ท่าน
ทีนี้เอามาถึงเรื่องตอนที่ว่า
ค่ะ
ไอ้เนื้อมะพร้าวเนี่ยนะฮะไอ้ตอนอ่อนๆเนี่ยมันก็ยังไม่มีไขมันนะฮะมีแต่โปรตีนมีแต่คาร์โบไฮเดรตมีแต่น้ำตาลแล้วก็พวกเกลือแร่พวกอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะเราบริโภคมะพร้าวอ่อนเนี่ยเราได้อะไรเยอะจากเนื้อมะพร้าวและก็น้ำมะพร้าว จริงๆน้ำมะพร้าวมันก็เป็นส่วนของเนื้อมะพร้าวในทางพฤกษศาสตร์เราเรียกว่าเป็น liquid endosperm ส่วนเนื้อมะพร้าวเป็น solid endosperm เนื้อมะพร้าวมันจะค่อยๆสะสม ให้แก่ น้ำมะพร้าวเนี่ยสะสมทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งมันสูงมากขึ้นหนาขึ้นทีแรกก็ชั้นหนึ่งชั้นครึ่งสองชั้นพอสองชั้นเนี่ยดีแล้วสำหรับมะพร้าวอ่อนหนักนอกจากนั้นพอพ้นจากนั้นไปมันก็หนาขึ้นหนาขึ้นมันก็จะมีเส้นใยเขาเรียกเยื่อใยหรือไฟเบอร์เพิ่มขึ้นมีไขมันมากขึ้นน้ำตาลพวกอะไรก็ลดลงนะโปรตีนก็ลดลง พอเมื่อมันแก่มันจะแก่สองระยะแก่แบบเขาเรียกทึนทึกนะฮะทึนทึกเนี่ยเราเหมาะสำหรับเอามาทำขนมทำอะไรมันยังไม่แก่เต็มที่ยังมีน้ำปนอยู่ไขมันอย่างน้อยแต่พอแก่เต็มที่เราเรียกว่ามะพร้าวห้าว ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันจะสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้แหละเราเอามาใช้อันแรกง่ายๆเลยนะฮะสามารถจะเอาเนื้อมะพร้าวแก่เนี่ย มาขูดทำเป็นมะพร้าวแก้วก็ได้หรือทำเป็นชิ้นๆแล้วหั่นทำเป็นไอ้พวก
แก่ทึนทึกหรือแห่แก่ห้าวคะ
แก่ห้าว
แก่ห้าวนะคะ
ต้องห้าวแล้วนะฮะตอนนี้ทึนทึกเอามาขูดทำเป็นอาหารบางอย่างได้นะแต่ห้าวเนี่ยมันจะมีไขมันเต็มที่เลยนะฮะ
เอาทำเป็นมะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้วไอ้ที่เราทำกินกับไอ้อะไรนะฮะเมี่ยงคำพวกนี้นะฮะหรือมะพร้าวทุกอย่างที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเอามะพร้าวแก่มาขูด
เมี่ยงคำอ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือตัดเป็นชิ้นๆ
อืม
บริโภคเลยได้กินเข้าไปกรอบๆได้เลยอย่างที่ผมบอกเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะว่าในยุโรปตอนใต้เนี่ยเขานิยมมากเลยเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยเสียบไม้เข้าแช่เย็นแล้วก็เดินกัดตามพลาซ่าต่างๆในยุโรปในเมืองใหญ่ๆของยุโรปตอนใต้ทุกแห่งมีหมดเลยเขาชอบมากเลยนะฮะมันทั้งอร่อยและได้ประโยชน์มากเพราะว่า
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีเยื่อใยหรือไฟเบอร์เนี่ยมากที่สุดในบรรดาพืชที่มีอยู่ในโลกนี้เลย
อืม อ๋อเหรอคะอืม
ต่างประเทศเขาคุยว่า ไฟเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้ กับลำไส้ของเราเนี่ยปราศจากเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็แนะนำให้กินอะไร wheat flour
Wheat flour wheat flour wheat flour
wheat โทษ wheat โทษครับ
อะไรฮะ
bran ครับ wheat bran ครับ
wheat bran
เป็นรำที่ได้จากข้าวสาลีซึ่งเขาบอกว่ามีไฟเบอร์มีเยื่อใยเนี่ย
bran อ๋อจมูกข้าวสาลีเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะมันเป็น flour เ
รำ flour แป้งเป็นแป้ง
ป็นรำเลยที่แกเหมือนกับรำข้าวเราแต่เขาเป็นรำของข้าวสาลีเนี่ย
รำ ค่ะ รำข้าวสาลีนะคะ
มีเยื่อใยเนี่ยสูงมากตั้ง
ค่ะ
40% แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยมันสามารถจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีมะเร็งกระเพาะอาหารอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อ่า
แต่ปรากฏว่าลองเอามาทานครับเหมือนกับเอากระดาษแข็งแช่น้ำแล้วมาทาน มันไม่มีรสชาติเลยไม่อร่อยเอาเลย
อืม อืม
แต่ในขณะที่เนื้อมะพร้าวเราเนี่ยนะฮะรสชาติมันเป็นเยี่ยมมันกรอบมันหวานมันทุกอย่างมันมีรสชาติที่ดีแต่มีไฟเบอร์ถึง
อืม โน
71% นะฮะ มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะมีไฟเบอร์สูงเท่ากับเนื้อมะพร้าวแก่อีกแล้ว
แล้วกินอร่อย
เพราะนั้นกินอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์โดยเฉพาะเราจะเป็นไม่เป็นมะเร็งเลยมันจะไปครูดเอาไอ้
อืม ค่ะ ค่ะ
เชื้อโรคที่ติดอยู่กับลำไส้ออกไปหมดอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าว
อืม